โกโก้แก้วเล็ก
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่มาตรงเวลามากเลย <laughs> อ้าวไปแล้วล่วงไปแล้ว แฟนที่บอกกันมาเจ็ดโมงอ่ะเป๊ะเลยพี่อ่ะโอ้โหโคตรแม่นอ่ะ <laughs> โอ้โหเอาไปไปวังเจ้าเลย อ๋ออ้าวไกลกว่าวังเจ้าอีกลพบุรีเลยทีเดียว
หนูขอติดไปลพบุรีด้วย
หกร้อยกว่าเลยทีเดียว
ขอติดไปลพบุรีด้วย
<laughs> เออ อ่าคิวที่สองค่ะตัวเองจับบัตรคิวแป๊บนึงนะ ค่ะ
เยอะ
ได้เลย แป๊บนึงนะ เย็นสองเขียวหนึ่ง
บอกแล้วขับมอเตอร์ไซค์มาจากเนี่ย ที่มาทำธุระ ที่กำแพงเหรอ ใช่ครับบ้านอยู่กำแพงบ้านอยู่
พี่เขาสายซิ่งอยู่แล้ว
มอ ขี่มอไซค์เหรอ ว้าว
นครปฐมมากำแพงแล้วก็กำแพงไปนครปฐมอีกที
อยากวิ่งทริปนี่เหรอ
นะครับ
ไม่ได้วิ่งทริปได้แล้ววิ่งกลับบ้าน
อืม
บ้านอยู่
อยู่แถวไหนคะของนครปฐมสามพันอ๋อไม่ค่อยจะ ทางทางที่บ้าน
เออ
ไม่เป็นไรเพราะบ้านแม่หนู
ชาเย็นสองจะเขียวหนึ่ง
อ้อมใหญ่ อ้อมน้อยอ้อมใหญ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วจะเสร็จแล้ว
ใช่ไม่ไกลไกลเท่าไหร่
ขับมาก็ไม่ให้กันละ
ไม่หนูเคยขี่มอเตอร์ไซค์จากนครปฐมมาที่นี่เหมือนกัน ตูดนี่ชาเลยอ๋อมีแค่นี้เหรอ
สาม ไม่ใช่เอ้ยอะไรวะเออถูกแล้วหนูแหละ
หนูด้วย
อันนี้ของเองนี่หว่า
ร้องไห้เลยนะ
sorry ฮะ
ร้องไห้เลยนะ
ตักอยู่ได้แท้ นะคะหลงละหลงคิว วันนี้มีสุดหล่อมาช่วยด้วยนะ
ขนาดนี้ขึ้นรถไปกับเขาเลยไป
ก็กะแล้วไง
กะ
ว่างอยู่ด้วยอ่ะ
เพราะไม่มีใครซ้อนอ่ะ
ไม่มีใครซ้อน
คิวที่สามจ้ามีเปล่า
ครับ
ชาเขียวแก้วเล็กใส่มุกแก้วหนึ่งค่ะ
ได้เลยยี่สิบนาทีละ ทำไมวันนี้ไปโรงเรียนนะ
อ๋อไปประชุมผู้ปกครองกับแม่
อ๋อ ชาเขียวแก้วเล็กใส่มุก
น้องเขาขนาดวันเสาร์ยังอยากไปเรียนนะเรานี่จันทร์ถึงศุกร์นี่เรียนสองวันพอแล้ว
อืม
เหลือเหนื่อย
พักผ่อนไงเดี๋ยวสมองล้า
เราทำงานไปแล้ว
วันนี้มีประชุมผู้ปกครองขอบคุณนะคะ คิวที่สี่ค่ะมาเลยมาเลย